นี่นะเขาถูกทุกงวดที่ก็ดูว่า
ถูกทุกงวดได้บ่แม่
ใช่
งวดก่อนนี่ 98เลยใช่ไหมแม่
81
ใช่นี่นะเมื่อวันก่อนนี่98นี่
โอ้งวดก่อน 98
งวดก่อนหน้านั้นก็81 ใช่ไหม
เออ ก็นี่ทุกงวดเลยนะนี่นะ
เออ ถูกทุกงวดเลย
นี่มัน
สวัสดีครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านนะครับผมแฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิวพารวยนะครับผมวันนี้ก็พามาตามแนวทางของคุณแม่เนนะครับผมเป็นเลขลับของอาจารย์ให้มานะครับผมเข้ามาทุกงวดนะครับผม งวดก่อนก็89ก็ได้กันทั้งหมู่บ้านเนาะนะครับผมอันนี้ก็เป็น หลักฐานเก่าเนาะ81 98เนาะนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมแนวทางของงวดนี้จะออกมาเป็นแบบไหนเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยสอบถามแนวทางความฝันของแม่เนนะครับผม ครับสวัสดีคร
ค่ะสัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีคุณแม่เนเนาะ
จ้ะ
นะครับวันนี้ก็จะมาถามแนวทางนะครับผมของคุณแม่เนาะ
จ้ะ
ได้ข่าวว่างวดก่อนนี่แม่ไปได้เลขเด็ดที่ไหนมาครับ
เลขวัตวัด
โอ
เลข้วัตวัดผลใจสองตัวทางล่างเห็นไหม
ครับ
ค่ะ
นี่เห็นไหมนี่
อ๋อ
445กับ47นี่มั่นใจเลย
เดี๋ยวลงก่อนกัน
ครับ อ๋อคือว่าเป็นอาจารย์ให้มา
ใช่ถูกทุกงวดเลย
ถูกทุกงวด
ใช่
โอ้นี่
ก็ด้วยนะ ท่าน
ก็แกให้คุณแม่มาทุกงวดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ให้มาทุกงวดเลย
ทีนี้ ของงวดที่จะถึงนี้แกให้มาแล้ว
ให้มาแล้วก่อนนะ445ก็47
ครับ
เมื่อวันก่อนนี้ก็ถูก98นะ
ครับ
ก็ท่านให้มาอีกเมื่อวานนี่
ครับ
ถ้าทุกงวดอยู่ดอก
โอ้ ครับ
ไม่เอา
แสดงว่า อาจารย์นี่หรือว่าท่านนี่ก็คือว่าให้คนเยอะใช่ไหมครับแม่
ให้เป็นคน คนไม่ให้ท่านก็ไม่ให้ดอกมาวันก็นั่งตั้งมากเองแต่ว่าหายคนเดียว
อืม ครับ
ก็ไม่รู้
อืม
ท่านยื่นให้อย่างนี้ก็
ค่ะ
ครับ
หนาโบสเลย ฉันนั่งก็ฉันก็จะออกมาวันก็ท่านก็ยื่นให้เอาโยมนี่ท่านก็บอกแต่ว่าทุกท่านทุกงวดอยู่
ครับ อืมครับ
ทุกท่านทุกงวดอยู่ทุกงวดทุกท่านอยู่
ครับ
วัดก่อนนี่ก็ออก98ไม่ใช่เนี่ย
ครับ98ตรงๆเลย
ใช่
ค่ะ
แล้วก็สุดก่อนก็81นะ
ก่อนหน้านั้น ครับ81ตรงๆอีก
เนี่ย
โอ้แม่นของแกเนาะ
เมนูถัดเองอาจารย์นี่ลูกพูดมาแล้วถูกทุกงวดบัตรเองก็ถูกน้อยแต่บัตรอื่นเขาถูกมาก
ครับ
นะเองถูกหลายคนอยู่
อืม ครับ
98มันกงเขาว่ากันได้กันกินมันกงกระตุกน่ะเขาถูกกันนั่นน่ะ
ครับ
เขามาหาแต่ท่านเนี่ยแต่ว่าฉันไม่เคยได้ไปดอกแต่ว่ามาวันน่ะไปบวชพระท่านดิโยนไห้
อื
เนี่ยท่านก็โยนไห้แต่นาโบสนั่นแหละ
มครับ ครับ
เอา
ตอนท่านโยนให้แล้วท่านได้พูดว่าอะไรไหมแม่
โยม เน้นนักๆนิดเด้อท่านว่ากันเน้นนักๆนิดไม่ต้องกลับก็ได้เน้นนักๆในเองฉันก็ไม่รู้กันท่านบอกกันมาอย่างนี้
อ๋อ เน้นนักๆอืมครับ
อ๋อแต่ว่าแนวทางเพิ่นนี่ก็บ่ได้กลับอีหลีเนาะ
อืม
ไม่ต้องกลับ
สองงวดที่ผ่านมานี่เนาะแม่
ไม่กลับบอกว่าท่านมาให้มานะ
อืม
ท่านบอกว่าโยมเน้นเลยเด้อที่นักๆติดท่านว่างี้
ครับ
พอท่านทำมาดีว่าตัวถูกตัวน่ะถ้าออกให้ท่านก็ทำไว้หมดแล้วดีกันนะ
อันนี้เป็นลายมือของท่านนี่
ใช่
อ๋อเดี๋ยวเอาให้ FC ดูอันนี้เป็นลายมือของอาจารย์เนาะอืม
จ้ะ
อืม
เอามือแล้วมือสั่นฉันจุกให้ฉันมาตั้งแผ่นเนี่ย
อืม
ฉันก็เลยมันแบบบนหัวนอนฉันนะ
ครับอ๋อพอคุณอันอาจารย์ให้แม่คุณแม่มาคุณแม่ก็เอามาไว้บนหัวนอน
ใช่เอาไว้ไม่ขึ้นดิแต่ว่ามันเหนื่อยมันรับหรือวะ อีกเหนื่อย
<chuckles>
ค่ะ
ครับ
อีกเหนื่อยดานะก็เดินดาเนาะนี่ดามก็เหนื่อยแล้ววะ
ครับ
ไม่เอา
อืม
ท่านบอกว่าเน้นนักๆเลยท่านบอกอยู่
ท่านเน้นนัก
ท่านบอกว่าเน้นนักๆไม่ต้องกลับหรอกโยมอ่ะเน้นนักๆเลยท่านว่ากันนี่
อืม ครับ
แม่นบ่ต้องกลับก็ได้เนาะแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะ
บางทีไม่แน่ดีถ้าเขาอยากกลับเขากลับเองไม่กลับ
เออ
ค่ะ
เองฉันจะเอาเท่านี้แหละสองตัวเท่านี้
ครับ
ฉันคือเท่านี้แหละ
การไหว้ก็ได้เนาะแม่เนาะ
นายเองกันว่าเองก็บอกว่าท่านก็บอกว่าโยมเน้นนักๆแต่เด้อว่ะจัดเต็มๆเลยเด้อว่ะแล้วแกก็ออกว่าออกบวชแกไปลิฟต์ กำลังที่ ฉลองพระกันนะพระไงมาวานนี่นะ
ครับ
ก็นั่งกินแต่ฉันได้คนก็ให้คนฉันคนเดียวเนาะ
เออ
แต่ฉันอยู่ไหนก็แต่ช่างแต่ว่าควงฉันน่ะถูกทุกงวดนะ
ครับ
ถ้าอีกว่าอีกนั่นแกโยนให้ปอกกันนี่ก็ถูกแต่ตอน3 ทุนนั่น ถ้าใครตาย ม้วนกระดาษแล้วกันนี่ ก็ถูกทุกท่านก็ฉันถูกเลย
อืมเก็บม้วนกระดาษเขียนม้วนแล้วม้วนกระดาษแล้วก็โยนให้แม่
ใช่โยนให้ฉันเลยเอา
อ๋อ แสดงว่าแม่มีบุญเนาะ
ถ้าท่านนี่ไม่ว่าจะเจอตัวไหนก็ช่าง
ครับ
ท่านต้องบอกฉันแหละบอกอื่นไม่บอกหรอกบอกแต่ฉันนี่แหละ แต่เมื่อวานก็จักยังไง นั่งคนมากเนาะบอก เน้นเลยเด้อว่ะตอนนี้ออกแล้วตอนนี้ออกแล้วก็บอกกันนี่แหละ
ครับ
อาจารย์ ก็บอกกันนี่แหละ
ครับ
ฉันจะเอาคือกันแหละ
ครับ นั่งอยู่ตั้งหลายคนแต่ว่าให้แม่แค่คนเดียว
ให้คนเดียวนี่เป็นตนาบทจะ40วะก็รอฉลองพระ
อืม ครับ
ท่านก็ยื่นให้คนเดียวท่านก็บอกว่าตัวนี้ออกแล้วตัวนี้ออกแล้วอยู่ตัวนี้เด้อเน้นนักๆท่านก็ว่ากันนี่
ครับ อืมเน้นหนักๆไม่ต้องกลับมัน
นั่นเองเน้นนักๆเลยจัดเต็มๆเลยท่านก็ว่าก็เลยเห็นได้เราบอกใครฉันก็ใส่กระเป๋าขึ้นมากมาแต่ฉันก็เอามาไว้บนห้องนอนพอดีแกมาตั้งแต่เอายกออกมา
ครับ อืมครับ
แต่ฉันกลับมาจาก20แหละ
ครับกันไว้เนาะ
นอกกันไว้จาก 20กลับกันไว้จาก20
ครับ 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 เห็นคุณแม่พูดแวบๆว่าคุณแม่ฝันว่าอะไรนะเมื่อกี้
ฝันว่าป้าแต๋วน่ะฝันเห็นป้าแต๋ว
ครับ
แกไปอยู่ตะออกน้องสวงแล้วแกไปดอกไปก็เด็กน้อยคนหนึ่งฉันไปถามแกแล้วป้าแต๋วนั่นบ้านเลขที่แกน่ะ30 แต่อายุป้าแต๋วน่ะ74
ครับ
อืมตรงกันเลยแม่
อืม
ก็ยังว่าฉันก็ว่าโกงกันแต่อาจารย์นี่ฉันก็ยังเน้นว่าอ้าวมันโกงกันฉันดูแล้วมาเจ้าลูกฉันก็ดูแล้วเอามาโกงก็อายุป้าแต๋วด้วยนี่ไอ้ห้องอาจารย์ให้มาน่ะนะ
เออ ครับ4774นี่เนาะ
ฉันก็จะเอาแต่แค่ละบางทีฉันจะเอา50
อืม ครับ
คูณ 50แล้วก็
แต่ว่า อั่น เอาทะเบียนบ้านเพิ่นนำบ่คะ
ทะเบียนนาฏมา30
30 เนาะ
อืม 30
ถามแกมาเรียบร้อยเลยถามเมื่อวานนี่ก็เจอกันเมื่อวานนี่
ค่ะ
ครับ
ไปบวชพระด้วยกันเองพระเจ้าก็นั่งอยู่ด้วยกันแต่ว่าท่านไม่เห็นหายให้ฉันคนเดียว
อืม
นี่แต่คนเฒ่านั่งตั้งหลายคนเจนก็รอฉลองพระเนาะแต่ว่าท่านไม่ให้ฉันคนเดียว
ครับ
ฉันก็เลยว่าอ้าวกูนี่ฝันเห็นป้าแต๋วนี่มันคงกับอาจารย์ไฮเด้นี่ว่าไอ้74เนี่ยนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
อายุป้าแต๋ว74แต่ว่าบ้านเลขที่ป้าแต๋วนั่น30
ครับ
ก็ถามกันเมื่อวานมาแต่บวชพระก็เลย คุยกันเมื่อวาน
ครับ
จะบอกคุณเอ้ยออกเถอะ ออกมาเถอะพอลูกได้เบิ่ง
อืม
จานดา
ครับ โอ้แต่ ไทบ้านเขาก็ถูกกันหมดเลยเนาะที่อาจารย์ให้มานี่
โอ้อีตาเมื่อไรตั้งแต่บาท อีตาน่ะมันไปรู้จับปลาย รู้จับปลายเสร็จแล้วก็ท่านฝากมาซื้อ
ครับ
อีตาตั้งไปมาวานนี่
อือฮึ
ตั้งให้ตะวัดมาวาน
ครับ
แล้วฉันขึ้นไปฉันก็ได้แหละกวัดนึงฉันไม่ได้ขึ้นไป คนมันมาเขากำลังรำมาดา กำลังรำมาไอ้นาคเขาไปได้วัดมาวานนี่นะ
ครับ
แต่ฉันจะซื้อแต่แท้แหละ74 45ฉันซื้อแต่แท้
ครับ <coughs> แสดงว่าอาจารย์นี่แกถูกทุกงวดเลยเดะเนาะ
ทุกงวดเอง
อือ
ไม่ใช่ว่าถูกยังไม่ได้ถามอีตาเนี่ยแต่ซื้อก็อีเหมียวได้ไหมแต่ก็อีตานี่ถูก
ครับ
แต่ถ้าอีเหมียวท่านก็ซื้อนะ
อืม
อีเหมียวจะเดียนะ
ครับ
เองแต่ว่าจะไม่ได้ถามอีตาตรงวันแขกกำลังมากเลยไม่ได้ถาม
ครับ แม่รู้ไหมว่าแกเอาเลขมาแต่ไหน
จักเหรอเด้อก็ไม่รู้เรื่องกันนะเด้อ ท่านทำท่านว่า
ค่ะ
เองก็ไม่รู้กันแหละตอนนี้
ครับ ครับ
บ่อาจจะเป็นความฝันของเพิ่นก็ได้เนาะ
ครับ
เองก็ไม่รู้แหละตอนนี้
ครับ
บางทีท่านฝันบางทีไงก็ท่านก็เองไม่รู้แล้วแต่ท่านจดให้เนาะเองก็ไม่เข้าใจ
ครับ อืม
เจ้าเองก็ไม่เข้าใจแต่ว่าท่านถูกทุกงวดของท่านเนี่ย
เวลาเองไปทำบุญไปอะไรแกก็จดให้อย่างงี้เนาะ
ไงผมบอกว่านั่งตั้งแต่คนก็ ยื่นให้ปอก เพราะว่า
<chuckles>
ฉันก็เลยว่าอีจ้ะเขานั่งตั้งแต่คนทำไมไม่หายมาคนเดียวก็เลยไม่ได้แจกให้ดูดอก
ค่ะ
ก็เลยใส่กระเป๋าเข็นมาก็มา
อืม
มาก็มาบ้านนี่แหละก็เลยไปบนห้องนอน
ครับ
ก็เลยไปช่วยเขาล้างถ้วยล้างชามพอดีแกมาน่ะนะ
ครับ
ไปช่วยเขาล้างถ้วยเองบ้านติดกันหน่อยก็เลยไปช่วยเขาเนี่ยเอง
อืม ครับ
มากินข้าวมาถึงอาบน้ำกินข้าวก่อนรับจังหวะมันเหนื่อยเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็เหนื่อยก็รับไปนะ ก็เลยว่าโอ้กูรับดีจริงเว้ยวันนี้
เดี๋ยวให้คุณแม่ลองเสี่ยงตัวที่พระอาจารย์ให้มาเนาะค่ะว่าสิฝันดีบ่เนาะค่ะเนาะ
อย่างว่านี่เองอย่างว่าโลก
อืม แม่ว่าจะเสี่ยงเมื่อคืนแต่ก็ไม่ฝันเนาะ
มันเหนื่อยมันรับ <laughs> มันรับมันเหนื่อยมึงเอ้ยเหนื่อย
<chuckles>
ไอ้เก่งก็มาค่อยแข็งแรงดามันก็เคยดีคือเขานี่พวกกลมๆมันก็เหนื่อยมันก็รับไปแล้วว่า
ครับ ครับ
อีนางจด30นะวะ
ครับ 30 เนาะ
30เนาะแม่เนาะ
บ้านเลขที่นะ
ครับ
บ้านเลขที่ป้าแต๋วนะ
แกยื่นให้แกบอกว่าเอาทุ่มมาเลยนี่
ทุ่มจัดเลยเยอะเมียจัดเลยทุ่มเลยเด้อเมียจัดเต็มๆเลยนักๆเลยว่ะก็เดินไปจะออกลิฟต์ไปออกโบสถ์น่ะท่านก็ไปฉลองพระ
อืม ครับ
พระไอ้ปตะก็พระไอ้พระโกนี่ พระโกเนี่ยท่านก็ฉลองแล้วท่านก็เลยไปยื่นให้ท่านคนเดียว
ครับ ครับ
ก็เลยได้เล่าบอกใคร เขาถามมันก็เลยได้พูดได้ไอ้กันก็เลยใส่กระเป๋ามาแล้วก็เลือกไปไว้บอกเขานอน
อืม ค่ะ
ครับ
คุณแม่นี่ได้ผู้เดียวเลยเนาะค่ะเนาะ
นี่เองถ้าว่าท่านถูกเรื่องหมดแต่ท่านก็หลายทีกันเลยดิ
อ๋อแม่ก็เคยถูกนำเพิ่นแม่นบ่ค่ะ
ที่เลย เอาจะถูกบ่อยดิ
อืมครับ
บางไม่วาง59ฉันก็ได้20 บาทดิ
ค่ะ
อืมครับ
อดุตลีซื้อตะวัดนั่นแหละท่าน
คือเพิ่นก็ให้มาเรื่อยๆแม่นบ่ค่ะ
ให้มาเรื่อยๆแต่ว่าบางคนมาถูกใจท่านก็ไม่ให้นะ
อืม
ไม่ได้ว่าจะให้ทุกคนต่อไปนะ
ค่ะ
ครับ
ท่านให้อยู่แต่ว่า คนสนิทมันสนิทมาเถอะ
ค่ะ
ท่านก็ให้เป็นคนอย่างนั้นแหละ
อืม แกก็เลือกคนให้อย่างงี้เนาะ
ใช่ไม่ว่า630เองสักใครตาย เนี่ยพวนตายคือใครนี่แหละตายก็นั่งสบายกันเต็ม มันในกระดาษอย่างนี้แหละ
ครับ อืม
ถูกไปเขาถูกกันเต็มเลย
อืมครับ
ออกตามเนาะ
ค่ะ
อืม
ท่านเลือกหายคือกันนั่นแหละท่านไม่ว่าจะหายบัวดอก
ครับ ครับ
พูดถึงว่าแต่ฉันจะซื้ออยู่
ครับ
ซื้อแต่แท้ท่านบอกว่าเอาเต็มเต็มจักจดไปยังนะเอาไปทั่วเอาไปทั่ว
จดแล้วค่ะแม่
จดแล้วครับ
เอาไปวะ
ครับ
อันนี้เอาไปไหม
อันนี้เอาไว้ให้แม่ก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไว้ให้แม่ <chuckles> ครับก็ขอขอบคุณคุณแม่นะครับผมสำหรับแนวทางเนาะ
เอาก็ได้
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผมแนวทางของคุณแม่เนตนะครับผมแนวทางประจำงวดวันที่2พฤษภานะครับผม2567นะครับผมแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะนะครับ FC แคปหน้าจอเอาไว้นะครับผม มี3ตัวแล้วก็เป็นเลขของอาจารย์เนาะนะครับ ให้โชคให้มาเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ